สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ออกมาเขียน บทความทางวิชาการว่าด้วยเรื่องของจุดยุทธศาสตร์นะคะ จุดยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ด้านศิลปะนะคะ วัฒนธรรม แล้วก็เมืองมรดกโลกนะคะ ซึ่ง เรื่องนี้นะคะชี้ เห็น ทำให้เราได้ เห็นถึงความสำคัญ แล้วก็เป็นการศึกษาในลักษณะการชี้แนวทางว่า ตามเส้นทางนะคะ หลวงพระบางนะคะ เวียงจันทร์หลวงพระบางเนี่ยจนถึงประเทศจีนเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน นะคะ ที่ มีระดับอภิมหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ยนะคะ มองเส้นทางนี้อยู่ แล้วก็ต้องการที่จะ ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆ ระหว่างประเทศเนี่ยที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะ จากการเดินทางของยโสธราเนี่ย การเดินทางไปประเทศลาวนะคะ บน ขบวนรถไฟความเร็วสูง นะคะ จากเวียงจันทร์สู่หลวงพระบางนั้นนะคะ ทำให้เราได้เห็นถึงกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ผู้คนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ตลอดจนถึงผู้ที่ประกอบการระหว่างประเทศนะคะ <coughs> แล้วก็นักท่องเที่ยว ที่เป็นชาวญี่ปุ่น ชาวเกาหลีนะคะ แล้วก็ ชาวต่างประเทศอื่นๆนะคะ ที่เดินทางมาเพื่อที่จะยลโฉมนะคะ เมืองมรดกโลกอย่างมากมาย ตลอดจนถึงในการลงพื้นที่ในการเซอร์เวย์นะคะ ถนนหลวงนะคะ หน้าพระราชวังหลวงพระบางนะคะ ที่เรียกว่าตลาดมืดนะคะ ทำให้เราได้เห็นถึงกลุ่มนะคะ ทั้งคนไทยชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้าไปจับจ่ายใช้สอย จับจ่ายซื้อหานะคะ ทำให้คนในบริเวณแถบนี้เนี่ยนะคะ ได้ ได้มีเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเศรษฐกิจทางการเงินที่ดี มีเงินสะพัดนะคะ แล้วก็ทำให้กลุ่มผู้ประกอบการนะคะ ที่จะเปิดโรงแรมต่างๆ ไม่ว่าแต่จะเป็นชาวเวียดนาม ต้องเรียนภาษาเพิ่มนะคะ ต้องเรียนภาษาไทย เรียนภาษาจีน หรือภาษาโน่นนี่นั่น เพิ่มเติมมากมายนะคะ ทำให้เราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและก็จุดยุทธศาสตร์ในการพัฒนานะคะ บนเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะถูกรังสรรค์ขึ้นมานะคะ เพื่อตีพิมพ์ในวารสาร ที ซี ไอ นะคะ จากที่ใดที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าปิดจ็อบตรงนี้ได้ สาม งานนี้ก็ ก็จะได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวในการลงลงพื้นที่ในการเก็บงานนะคะ ในการเก็บงานวิจัยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของ การจัดการ เรียนรู้นะคะ การจัดการเรียนรู้ การพัฒนา และการจัดการเรียนรู้นะคะ ประเพณีแสนโดนตานะคะ ที่เป็นวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ของ yasothara นะคะ ก็จะ ได้ เร่งทำการปิดจ็อบนะคะ แล้วก็เร่งทำการในการเก็บข้อมูลต่างๆนะคะ เรื่องการเรียนต่างๆนะคะ ทักทายเพียงเท่านี้ค่ะ Good afternoon ค่ะ